หน่อย
สวัสดีครับนพเดช ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
2-3 อาทิตย์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.สมัยครับ
ตอนนี้มาอยู่ส.สมัย ไฟต์แรกเลย
ครับผม
แต่ก่อนนี้เราอยู่ที่
ช.ห้าพยัคฆ์
ช.ห้าพยัคฆ์ แล้วมาอยู่ที่นี่ได้เท่าไหร่กี่เดือน
ก็ 2 เดือน เดือน 2 เดือน
ก็มาซ้อมที่นี่แล้วเนาะแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างอยู่ที่นี่ตอนนี้
ครับ เยอะอยู่ครับ
ก็เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายด้วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
23 ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
16 67
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับมาดี้ ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับผม
ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ยังครับ
ยังไม่ได้ดูเลยเหรอ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ต่อยกับเขา
วางเกม ดูบนเวทีเอาเลยครับ
อ๋อ คือมาแก้ไขบนเวทีเลย
ครับผม
คือจัดการตรงนั้นเลย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้กับ
แมกนัม
ที่
ช่อง 3
เป็นไงบ้าง
แพ้น็อกครับ
พ่ายแพ้น็อกไป วันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
130
130 วันนี้เลยปล่อยไป 138 เลยเนาะแล้วเราหยุดไปกี่เดือน
ใช่ครับ 4 เดือน 5 เดือน
4 เดือน 4-5 เดือนได้ แล้วนี่กลับมาใหม่แล้ว ไฟต์แรกด้วย คิดว่าวันนี้มาแจ้งเกิดไหม
แจ้งเกิด
แต่รูปร่างดูเขาสูงใหญ่กว่าเรานะ
ครับผม
ไม่กลัว
ไม่กลัว
พร้อมเต็มที่ ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ทั้งหมดประมาณ 300-400
300-400 แล้วเนาะ เป็นหลักร้อยบวก
ครับผม
เมื่อเช้าลดเท่าไหร่นะ
2 ปอนด์ครับ
2 ปอนด์นี่ชุดเดียวผ่านแล้ว
ครับ
เราคนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องสุรินทร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเราจะชนะได้
วันนี้ ขอมาแจ้งเกิดด้วยนะคุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ครับผม 5 โลครับ
5 โล อ่ะ วันนี้ขอให้น้องโชคดีก่อนครับ